I remember a girl, I would sneak into her parents' house. I could stay for hours, and we looked into each other's eyes. Hey, I thought I was Romeo, I was looking for my Juliet.
สวัสดีค่ะเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนนะคะ กลับมาเจอกับ Tati Tarot นะคะ กับคลิปรายเดือนของแต่ละราศี ประจำเดือนมิถุนายนนะคะ วันนี้เราก็ มีของมานำเสนอด้วยนะคะ เป็นกำไลหินนะคะ ช่องเรามีขายกำไลหินนำโชคต่างๆนะ หลายหินเลยเยอะมากเลยนะคะ รายละเอียดอยู่ที่ใต้คลิปนะคะ จะมีลิงก์บอกแล้วก็ รวมไปถึงเทียนหอมสวยๆน่ารักน่ารักเยอะแยะด้วยนะคะ แล้วหอมมากๆเลย ช่วยอุดหนุนทั้งช่องด้วยนะคะ แล้วก็ ถ้าใครเข้ามาดูแล้วสามารถดูโฆษณาให้ด้วยจะยิ่งดีใหญ่เลย รวมไปถึง Super Thanks แล้วก็การ support ทั้งหมดที่มีนะคะ มีไพ่ขายด้วยนะคะ ลืมบอกไปเนาะโอเคค่ะ คลิปนี้ก็สามารถดูได้ทุกราศีเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นลัคนาดาวอาทิตย์ดาวจันทร์ที่เป็นราศีนั้นๆ คุณก็สามารถดูได้แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเลยนะคะ จริงๆ เราก็ไม่มีจำกัดเวลาหรอกว่ามันจะต้องเป็นช่วงเดือนไหนเอาเป็นว่า ถ้าคุณเห็นคลิปนี้แล้วคุณคิดว่ามันน่าจะใช่ดวงคุณคุณกดเข้ามาดูเมื่อไหร่ก็ได้เลยเนาะ โอเค เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะคะ เรามาเข้าเรื่องของเรากันดีกว่าว่า แต่ละราศีในช่วงนี้จะไปพบเจอกับอะไรบ้างนะคะ
ตอนนี้ Tati Tarot เปิดรับสมัคร Membership รายเดือนแล้วนะคะ จะมี Standard Membership เดือนละ 35 บาทที่สามารถรับชมคลิปได้ก่อนบุคคลทั่วๆไป กับ Premium Membership นะคะ เดือนละ 65 บาทที่สามารถรับชมคลิปได้ก่อนบุคคลทั่วๆไป แล้วก็ยังจะมีคลิปพิเศษสุดๆ ที่จะอัปเดตให้สัปดาห์ละ 2 คลิปด้วยนะคะ รวมไปถึงคลิปที่เป็นอัปเดตตามราศีต่างๆด้วย ยังไงก็มาสมัครตามลิงก์ด้านล่างกันได้เลยนะคะ
ค่ะชาวราศีกรกฎที่น่ารักทุกคนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นลัคนากรกฎดาวจันทร์ดาวอาทิตย์ หรือว่าดาวเคราะห์ดวงไหนๆเลยที่เป็น ราศีกรกฎคุณสามารถดูคลิปนี้ได้ แล้วก็เสียงเรากำลังจะหายไปแล้วนะคะ เพราะว่า เราเป็นภูมิแพ้แล้วฝนก็ตกหนักมากข้างนอกมาเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะคะ ราศีกรกฎ เรามาดูกันดีกว่าว่า การงานการเงินของคุณจะเป็นอย่างไรบ้าง แล้วเดี๋ยวเราจะมาดูเรื่องความรักกันทีหลังนะคะ ดูการงานการเงินก่อน การงานการเงิน Three of Pentacles Reverse ไม่อยากทำงานกลุ่มละสิ แล้วก็ The Fool Reverse รู้สึกเบื่อหน่ายกับการที่ต้องทำอะไรร่วมกับคนอื่นเหรอคะ Page of Pentacles Reverse เหมือนของราศีพิจิกเลย ชอบทิ้งขยะไว้ให้เก็บกวาดใช่ไหม แล้วก็ Ten of Swords นะคะ Upright เหมือนว่าเขาไม่ปฏิบัติหน้าที่ของตัวเองแล้วก็มาทำให้คุณวุ่นวายใช่ไหมล่ะ อ่ะ The Emperor นะคะ Upright แต่ไม่ต้องกลัวนะจ๊ะ ชาวราศีกรกฎผู้ใหญ่เห็นค่ะ Queen of Wands Upright มีคนเห็นมีคนอยากจะสนับสนุนคุณเลย Ten of Pentacles Reverse แล้วก็ไพ่จะเตือนอยู่อย่างคือ คุณทำงานหนักเกินไปแล้ว หนักจนขนาดที่ว่าละเลยชีวิตส่วนตัวของตัวเอง นะ เนี่ย มัวแต่ไปเก็บขยะชีวิตให้คนอื่น Knight of Cups Upright ไพ่บอกเอาเท่าที่ทำได้นะคะ ถ้าไม่ได้จริงๆ แล้วมันไม่ใช่หน้าที่คุณให้คุณไปบอกผู้บังคับบัญชานะ แล้วก็ถ้าเป็นเจ้าของกิจการเองก็เช่นกันอันไหน เด็ดขาดได้จัดการไปเลยไม่ต้องไปเกรงใจใครนะคะ Ace of Wands Reverse สำหรับคนที่ เป็นราศีกรกฎแล้วต้องการที่จะหางานใหม่ในช่วงนี้ไพ่บอกว่า อาจจะยังไม่ใช่ช่วงเวลาที่เหมาะสมสักเท่าไหร่นัก แต่ไม่ได้หมายความว่าหาไม่ได้นะ แต่หาแล้วอาจจะยังไม่ได้ในขณะนี้นะคะอ่ะ Seven of Pentacles Upright เท่าที่ดูการเงินยังไม่แย่ แต่อาจจะไม่ได้อยู่ในจุดที่ ทำให้คุณรู้สึกปลอดภัยหรือมั่นคงกับตัวเองสักเท่าไหร่ ปัญหาหลักๆของคุณในตอนนี้เลยนะคะ เท่าที่ดู มันไม่ใช่ว่าการเหนื่อยจากการทำงานหรอกนะ แต่มันการที่ คุณน่ะต้องเหนื่อยที่คุณจะต้องไปดีลกับผู้คนรอบๆตัวมากกว่าที่ เขาไม่ค่อยมีความรับผิดชอบในหน้าที่ของเขาสักเท่าไหร่ โดยเฉพาะอย่างยิ่งกับเพื่อนร่วมงานหรือถ้าคุณเป็นเจ้าของกิจการเอง ลูกน้องของคุณหรือว่าอาจจะมีลูกค้าบางคนที่งอแง แล้วทำให้คุณเกิดความรู้สึกที่ไม่ดีก็เป็นไปได้นะคะ แต่ว่าจากตรงนี้แล้วเท่าที่ดูไพ่บอกให้คุณปล่อยผ่านไปเลย เดี๋ยวมันก็ผ่านไปได้ และผ่านไปได้ดีด้วยซ้ำนะ อาจจะต้องเหนื่อยเยอะหน่อย แล้วก็เสียเวลากับการทำงาน จนกินเวลาส่วนตัวไปค่อนข้างเยอะพอสมควร เพราะฉะนั้นจากตรงนี้สิ่งที่ไพ่อยากแนะนำชาวกรกฎเลยก็คือ ลองไปแบ่งเวลาใหม่ นะคะ ไปจัดการเวลาใหม่ว่า เราควรจะต้องวางผังชีวิตยังไงให้ตัวเราเอง มี work life balance เพราะว่าเท่าที่ดูคุณทุ่มเทให้กับการทำงานมากเกินไป จนคุณละเลยชีวิตส่วนตัวของตัวเองแล้วมันเกิดความที่ไม่เติมเต็มขึ้นมาแล้วอาจจะทำให้คุณเหนื่อยง่ายเพราะว่าคุณพักผ่อนน้อยทำให้คุณเกิดความหงุดหงิดได้ง่ายเพราะว่านอนน้อยอะไรอย่างเงี้ยเป็นไปได้หมดเลยนะคะยังไงลองไปปรับดูเนาะ แม่ทีนี้เราขออนุญาตดูไพ่ข้อความจากจักรวาล และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วยว่าจักรวาลและสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีอะไรอยากจะบอกกับกรกฎบ้างนะคะ จักรวาลและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ โอเคไพ่บอกว่าให้ไปหาอะไรสนุกสนุกทำสิ่งที่คุณรู้สึกว่ามี passion กับมันนะคะลองดู อาจจะเป็นงานอดิเรกอะไรก็ได้ที่ ทำแล้วคุณมีความสุขแล้วเผลอๆจะสร้างรายได้เพิ่มนะ แล้วก็ให้ไปเคลียร์พลังงานชีวิตตัวเองซะเพราะคุณไปดึงเอาพลังงานแย่ๆจากคนอื่นมาเยอะเกินไปรวมไปถึงว่าการที่คุณนอนน้อยหรือทำงานเยอะพักผ่อนน้อยเนี่ยมันจะมีผลต่อสุขภาพจิตด้วยนะคะ โอเค คุณคะไพ่บอกว่าอีกอย่างถ้าคุณมี mindset ว่าคุณชอบทำตัวเหมือน เป็นเหยื่ออันนี้เราต้องขอพูดตรงๆนะเพราะว่ากรกฎบางคนเป็นแบบนี้จริงๆเขาจะชอบคิดว่าคนอื่นเขามารังแกตัวเองแม้กระทั่งเดือนที่แล้วนู้นเราอ่านไพ่เนาะหน้าไพ่ ก็ทั่วไปอย่างนี้เลยนะ แล้วรู้ไหมคุณเป็นคนที่เป็นราศีที่ได้ไพ่อะไรแบบนี้บ่อยมากเลย เพราะฉะนั้นอย่างที่เราบอกเนาะหลายเดือนที่แล้วเราอ่านไพ่แล้วก็มีคนราศีกรกฎมาด่าเรา ว่าเราอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นเอา ไพ่ก็บอกอยู่ไม่ใช่หรือว่าดวงรวม ดังนั้นอย่าชอบคิดว่าตัวเองเป็นเหยื่อถ้ามันไม่ตรงก็แค่ปล่อยผ่านนะคะรวมไปถึงการใช้ชีวิตด้วยไพ่บอกว่าคุณเลือกของคุณเอง นะถ้าไปเจออะไรที่มันไม่ดีคุณก็ต้องยอมรับมันแล้วก็รับมือกับมันให้ได้นะคะ แล้วก็ให้เชื่อมั่น และสร้างความศรัทธากับตัวเองว่ามันจะผ่านไปได้ อย่าเพิ่งท้อแท้นั่นแหละ แล้วก็ได้เวลาที่จะต้องมีความสุขซะแล้วนะมีความสุขได้แล้วเนาะ อย่าหาว่าเราอย่างนั้นอย่างนี้เลยเนาะเราอะเจอคนราศีกรกฎเยอะมากรวมๆกันในชีวิตเราเยอะเลย ราศีนี้เป็นคนที่กลัวการมีความสุขหรือเปล่าเราไม่รู้ นะเราใช้คำว่าเราไม่รู้นะ แต่เวลาที่เขาจะมีความสุขทีไรเขาจะชอบแบบแปลกๆอะกักกักกล้ากลัวเพราะฉะนั้นแล้ว มันไม่ใช่ทุกคนบนโลกเกิดมาเพื่อจะมาทำร้ายเราเนาะ จำคำนี้ไว้นะคะ แล้วบางทีก่อนที่เขาจะมาทำร้ายเราเราไปแอบทำร้ายเขาก่อนหรือเปล่าเรายังไม่รู้ตัวเลย ดังนั้นแล้ว enjoy ชีวิตให้มากกว่านี้ซะหน่อย แล้วถ้าอันไหนไม่ตรงก็ปล่อยผ่านไปนะคะ มาดูซิว่าความรักของกรกฎเป็นอย่างไรบ้างตรงนี้ ความรักของกรกฎแป๊บนึงนะคะ โอเค ความรักของชาวกรกฎ คู่กรณีเรา อดีตต้องใช้คำว่าอดีต ก็กรกฎเราโคตรเหนื่อยการดีลเขาเลย อะไรนิดอะไรหน่อยก็คิดว่าชาวบ้านเขาจะแบบมาทำลายตัวเอง อันนี้เราไม่ได้ว่าคุณนะ เรากำลังพูดถึงเขานะคะ มาความรักกรกฎเป็นอย่างไรบ้างตอนนี้ มาดูซิ เวบมา Hermit เงียบสงบเลย ถ้ามันลำบากนักก็อยู่คนเดียวละค่ะดีแล้ว อันนี้เราไม่ได้ประชดนะ เพราะคุณน่าจะเป็นคน sensitive ง่าย แล้วก็ Two of Wands upright แล้วก็ Ten of Cups upright ก็อยากมีความรักกับเขานี่นา แต่อยู่เงียบๆแบบนี้ ใครจะมาเจอล่ะ ถูกปะ ออกไปเจอผู้เจอคนบ้างนะคะ Nine of Wands upright ส่วนสาวๆที่มาส่องหนุ่มๆราศีกรกฎนะ Two of Wands upright เหมือนที่เราพูดไปเมื่อกี้ค่ะ ที่เราจะแนะนำไปเอาตัวเองก่อนเลย เพราะเท่าที่ดูคือเนี่ยแม่ Two of Wands มาลังเลลังเล แล้วคนที่เข้ามาส่องกรกฎนะคะ เอาไปสลับสับเปลี่ยนบทบาทกันได้เนาะ Page of Swords Reverse นะคะกรกฎค่ะ ไม่คุณก็เขาเนี่ยไปส่องคนอื่นอะแต่อ่านดวงคุณก็คือ คนที่คุณอยากจะ commitment ด้วยนะคะ แล้วยังไม่ได้ commitment สักที หรืออาจจะเคย commitment ไปแล้วแล้วก็เลิกไปแล้วคนเก่าอะไรอย่างเงี้ย เขาตามสอดส่องชีวิตของคุณอยู่นะ แล้วก็รู้สึกเสียดายมากเลยที่มันจบลงแบบนี้ เราก็ไปส่องเหมือนกันนะคู่กรณีเราอ่ะ Four of Cups ก็อยากจะบอกคุณเหลือเกินว่าเขายังไม่ได้ปฏิเสธคุณเลย แล้วมันเกิดอะไรขึ้นก็ไม่รู้ถึงจบกันไปนะคะ ตอบไม่ได้นะ อ่ะ Seven of Swords เนี่ยเขาก็เป็นตัวของตัวเองมากที่สุดแล้วจากหน้าไพ่ ไม่แน่ใจว่าคุณมีความระแวงอะไรไหม เพราะเราเพิ่งพูดไปหยกๆเลยว่า กรกฎส่วนใหญ่ที่เราเจอ อาจจะไม่ได้เหมือนคุณก็ได้นะคะ อย่าเหมารวม เพราะเราก็ไม่ได้เหมารวมเนาะ ดังนั้นถ้าไม่ตรงปล่อยผ่านไปนะ ที่เราเคยเจอมาสมมุติว่าเป็น10คนใช่ไหม ทั้ง10คนจะเหมือนกันหมดเลยคือ ขี้ระแวง แล้วก็ไม่ค่อยเชื่อนู่นไม่ค่อยเชื่อนี่แต่อะไรรู้ไหมที่เขาเชื่อ เรื่องโกหกที่เขาโกหกตัวเอง มันจะต้องเป็นอย่างนั้นมันจะต้องเป็นอย่างนี้ ซึ่งมันยังไม่ได้เกิดขึ้นแล้วมันก็ยังไม่ได้เป็น เพราะฉะนั้นแล้วจากตรงนี้นะคะ คู่กรณีของคุณก็อยากจะบอกคุณเหลือเกินว่า เขาเป็นตัวเขาเปิดให้คุณเห็นมากที่สุดแล้วว่านี่คือเขา แต่ที่มันไปต่อไม่ได้ ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นแต่ที่แน่ๆเขาอยากจะให้คุณรู้ว่า เขาไม่ได้ปฏิเสธรักคุณเลย แต่ไม่รู้ว่าอะไรที่ทำให้เราต้องเป็นแบบนี้ แล้วจากหน้าไพ่ตัวคนเองคุณก็อยากมีด้วยซ้ำแต่เราก็ตอบคุณไม่ได้อีกว่ามันเกิดอะไรขึ้น มันถึงมีไม่ได้ แต่เราสามารถยกตัวอย่างให้ฟังได้เพราะเมื่อกี้เรายกไปแล้วว่ามันมีคนมาดูช่องเรา แล้วก็มาด่าเรามาบ่นเราเรื่องนี้แหละ ทั้งที่เราก็บอกว่ามันเป็นดวงรวม คุณนะถ้าคุณอย่าใช้คำว่าถ้าไม่ตรงปล่อยผ่านไปนะคะถ้าคุณมีอุปนิสัย บวกทุกสิ่งอย่างเข้าตัวเองหมดเลยและเป็นการบวกแต่เรื่องเร็วๆแย่ๆเนี่ยคุณต้องไปแก้เพราะจุดนี้มันจะทำให้คนที่เขาเข้ามาในชีวิตของคุณไม่อยากไปต่อเพราะเขารู้สึกว่าคุณเปราะบางเกินไปนะคะ ไหนๆก็ไหนๆละเราหาเหตุและผลว่าทำไมมันไปต่อไม่ได้ใช่ไหมเรามาดูไพ่เลยว่า อุปสรรคในความรัก ทั้งหมดที่มีตอนนี้มันคืออะไร แต่ย้ำอีกรอบนะมันคือดวงรวมคู่กรณีของคุณอาจจะไม่ดีจริงๆก็ได้นะคะถ้าอยากมาดูส่วนตัวก็รายละเอียดใต้คลิปเนาะ แม่ดูสิอะไร โอเค เลือกเยอะด้วยแล้วก็ขี้ระแวงเหมือนที่บอกไป คุณต้องการอะไรมากขึ้นเรื่อยๆเหมือนไม่สิ้นสุดอาจจะเป็นเขาก็ได้นะคะสลับสับเปลี่ยนบทบาทกันได้อาจจะเป็นเขาก็ได้ที่แบบ ต้องการนู่นต้องการนี่ต้องการน่าเรียกร้องมากทั้งที่ให้ไปเยอะแล้วแล้วมันไม่สิ้นสุดสักที เป็นไปได้คือเติมไม่เต็มอ่ะง่ายๆเลย อ่ะแล้วก็ โอเคอันนี้น่าจะเป็นคุณแล้วล่ะคุณให้คนอื่นรอคุณนานเกินไปแล้วเขาไม่ไหวเขาก็เลยบอกไปแล้วนะบ๊ายบายเหมือนคู่กรณีเรา ยังงงเลยบางทีเอ้า มึงไปเอาเรื่องอะไรมาจากไหนเนี่ยคือคิดเองไปหมดเลยแบบจินตนาการเก่งมากเพราะฉะนั้นไอ้ที่เราพูดให้ฟังอ่ะมันไม่ได้หมายความว่าเราอยากเล่าเรื่องส่วนตัวนะแต่มันเป็นวิธีการสื่อสารกับคนดูแบบง่ายที่สุดแล้วให้คุณเข้าใจว่าอะไรบ้างที่มันสามารถเป็นปัญหาได้นะคะ อันนี้ก็เหมือนกันมัวแต่ลังเลขี้กลัวอะไรก็ไม่รู้แหละอาจจะเป็นเขาหรือจะเป็นคุณสลับสับเปลี่ยนบทบาทกันได้เลย แล้วก็อย่าหัดเป็นคนงี่เง่าเนาะเหมือนที่เรายกตัวอย่างไปที่มาด่าเรา <laughs> ไม่เอานะคะอย่างนั้นถ้าเราเป็นผู้ชายเราก็วิ่งหนีเหมือนกันไม่ไหวนะ อ่ะอันนี้เรามั่นใจว่าคุณเป็น แต่อาจจะไม่ใช่ทุกคนที่ดูคลิปนี้ รู้สึกตัวอยู่ตลอดเวลาว่าตัวเองไม่เป็นที่รักของใครๆคุณคะเราขอแนะนำนะอาจจะฟังแล้วเกลียดขี้หน้าเราก็ได้ มนุษย์เราทุกคนเกิดมาอันดับแรกต้องหัดรู้จักตัวเองก่อน ก่อนที่จะไปเรียกร้องว่าคนนู้นคนนี้ต้องมารักเราต้องถามตัวเองด้วยนะเรารักตัวเองมากเพียงพอหรือยังเพราะถ้าเราเป็นคนที่แสดงออกว่าเราอะ ยังรักตัวเองไม่เป็นเลย ใครจะมารักเราถูกไหม ลองไปปรับดูนะถ้ามันตรงนะถ้าไม่ตรงก็ปล่อยผ่านไปนะคะมาดูว่าคนที่อยู่ในใจคุณนะคะเขามีอะไรอยากจะบอกคุณบ้างตอนนี้ เราอะโคตรกลัวเลยเวลาอ่านไพ่กรกฎเพราะว่าอ่อนไหวง่ายโคตร แต่ต้องเป็นกรกฎที่นับตามตะวันตกด้วยนะลองไปเช็คดูนะคะเพราะบางทีราศีจะเพี้ยนเนาะ โอ้ twin flame มาอีกแล้ว เขารู้สึกว่าคุณกับเขาอะมันมีความเชื่อมโยงกันมากกว่าคนปกติทั่วไปนะคะ แล้วก็ตัดกันยากเนี่ย คุณคะอันนี้คุณหรือเขาทำไม่รู้นะแต่ถ้าเป็นประสบการณ์ชีวิตเราเขาทำกับเรา gaslight ก็คือ พูดไปเรื่อยที่มันไม่จริงอะแบบคิดขึ้นมาเอง แล้วก็แบบ สะกดจิตเราด้วยคำพูดของเขาเรื่อยๆเรื่อยๆจนทำให้เราเริ่มรู้สึกว่าอ๋อโอเคโอเคกูทำก็ได้นึกออกไหม อะอย่างเช่นนะเราบอกเลย เขาบอกคุณว่าเขามีแค่คุณคนเดียวจริงๆเขาไม่ได้คุยกับคนอื่นเลย แต่คุณน่ะจะต้องเอาว่าเขาคุยกับคนอื่นให้ได้เพราะคุณไม่ยอมเพราะคุณต้องการบางสิ่งบางอย่างแล้วเขาให้ไม่ได้หรือเขาไม่รู้คุณต้องการอะไรเขาก็เลยให้ไม่ได้แล้วคุณก็ไปพยายามแบบกระแทกแดกดันว่าเขาแบบบังคับให้เขายอมรับให้ได้ว่าเขาคุยกับคนอื่นเขานอกใจอะไรเงี้ย อันนี้ก็มีส่วนที่ทำให้ความรักมันไปต่อไม่ได้นะคะ เพราะเราเจอบ่อยมากบ่อยมากๆเลยหนุ่มสาวกรกฎเวลามาดูดวงส่วนตัว ไพ่บอกเต็มที่เลยว่าเขาไม่มีใครแต่ก็ยังแบบอุ้ยดึงดันบอกว่าเขามีเขามีแล้วพอเราถามมีหลักฐานไหมไม่มีหลักฐานเรารู้ได้ยังไงความรู้สึกมันบอก แล้วคราวที่แล้วเลิกกับแฟนเก่าเพราะอะไรคะเราถามเนาะอันนี้เราแค่ยกตัวอย่างให้ฟังนะคะที่เราเจอมาเนาะ อ๋อ ไปจับได้ว่าเขาคุยค่ะคุณคุยกับคนอื่นค่ะคุณมีหลักฐานไหมไม่มีค่ะแค่รู้สึกเหมือนกันเลย <laughs> เหมือนกันเป๊ะแล้วแบบนี้ใครจะอยู่ด้วยได้ถูกไหมคะเพราะฉะนั้นถ้าไม่ตรงปล่อยผ่านนะย้ำอีกรอบแต่อย่าลืมนะคะว่าเขารู้สึกว่าคุณกับเขาเนี่ยเป็นเนื้อคู่กันเป็น twin flame soulmate แล้วก็ตัดขาดกันยากเหลือเกินนะคะเห็นไหมมาอีกแล้วอีกหนึ่งใบ เป๊ะเลย พอเท่านี้มันจะเลอะเทอะเกินไปนะคะขอไพ่ใบสุดท้ายไพ่ว่าอะไรบ้าง โอ้ Six of Cups Reverse คุณขาเราคิดว่าคุณเองก็รู้สึกแต่คุณพยายามไม่นึกถึงมัน กำลังหลอกตัวเองอยู่ไม่ใช่หรอกไม่ใช่แค่ไอ้เจ้าชู้คนหนึ่งอะไรประมาณนี้ เนี่ยไพ่บอกชัดเจนเลยนะว่าเขาไม่ได้โกหกเลยคุณเลยแต่คุณคิดมากไปแต่ก็ย้ำอีกรอบหนึ่งมันคือดวงรวมเขาอาจจะเป็นคนไม่น่ารักจริงๆแล้วขี้โกหกจริงๆก็เป็นไปได้นะคะเพราะฉะนั้นแล้ว รักกันชอบกันถ้าถูกจริตกันก็กดติดตามถ้าไม่ชอบก็ไม่เป็นไรปล่อยผ่านไป ถือว่ามาฟังนกฟังกาพูดไปก็แค่นั้นไม่ต้องไปเก็บเป็นอารมณ์นะคะโอเคเพื่อนๆ แล้วเดี๋ยวยังไงเจอกันคลิปต่อไปนะคะบ๊ายบาย วันนี้ Tati Tarot มีสินค้ามานำเสนอค่ะสำหรับเพื่อนๆที่ชอบอะไรหอมๆนะคะ อย่างเทียนหอมอะไรแบบนี้เนาะวันนี้เราก็มีมาให้เลือกเยอะแยะมากมายเลยนะคะ อันนี้เป็น wax melt นะคะ wax melt มีหลากหลายกลิ่นหลากหลายแบบมากเลยนี่ก็ใช่ แล้วก็ อันนี้ด้วยจะมาในรูปแบบเหมือนช็อกโกแลตนะคะ มาซื้อได้เลยนะคะ มีเยอะมากมายเลย แล้วก็อันนี้อีกเป็น wax melt มีเยอะหลายกลิ่นนะคะ แต่ละคอลเลกชันมีอยู่ประมาณ 8-9 กลิ่น แล้วก็ อันนี้เป็นเทียนหอมซ่อนข้อความจากจักรวาลนะคะ เป็นข้อความที่ให้กำลังใจเหมาะกับสถานการณ์ต่างๆในชีวิตของคุณเนาะ อันนี้นะคะสามารถเป็นของขวัญให้เพื่อนๆก็ได้ด้วยนะ จุดไปสักพักหนึ่งแล้วเขาก็จะมีข้อความขึ้นมาเป็นข้อความให้กำลังใจต่างๆ ส่วนตัวนี้นะคะจะเป็นเทียนหอม The Fortune เขาจะมีสีซ่อนอยู่ข้างใน จุดไปจุดมาจะมีสีต่างๆเกิดขึ้นมานะคะ อย่างที่บอกไปคือ สีน้ำเงินนะคะ จะเป็นเรื่องเซอร์ไพรส์ที่เป็นเรื่องดีๆ สีแดง ความรักแท้ก็เริ่มจะเข้ามา แล้วก็สีดำนะคะ จะเกี่ยวกับเรื่องการเงินที่ดีๆ เพราะฉะนั้นอยากได้มาซื้อไป มันก็จะเป็นเทียนเสี่ยงทายแหละ อย่างที่บอกจุดเราก็จะมีสีให้เลือกนะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นเทียนสำหรับราศีต่างๆ มีครบทั้ง 12 ราศีนะคะ พร้อมหินบำบัดข้างในด้วยนะ มีครบเลย อันนี้เป็น เทียนหอมซ่อนข้อความเช่นเดียวกันนะคะ จะเป็นข้อความจากเขาคนนั้นถึงคุณ เป็นในรูปแบบคล้ายๆกับ pick a card อะค่ะ แต่จะไม่ได้เป็นเทียนหอมในรูปแบบที่ว่า เราเลือกข้อความเราส่งไปให้คนนู้นคนนี้นะ ไม่ใช่ อันนี้เขาจะเป็นในรูปแบบที่ว่า เหมือน pick a card เลยว่าที่คุณจุดไปเนี่ย คนที่อยู่ในใจของคุณเขาอยากจะบอกอะไรกับคุณเนาะ ส่วนอันนี้เทียนหอมบอกรักนะคะ เดี๋ยวเปิดให้ดูด้านในแป๊บหนึ่ง เนี่ยจะเป็นหัวใจอย่างนี้นะคะ เป็นเทียนหอมบอกรัก เพราะว่าข้างในเขาจุดไปแป๊บหนึ่งจะมีข้อความบอกรักขึ้นมาให้ ข้อความเลือกไม่ได้นะคะ เพราะว่าเราทำมาแล้วเรียบร้อย แต่รับรองว่าเป็นข้อความจริงๆนะ สำหรับอันนี้ใครที่ชอบข้อความซุกซนซุกซนหน่อย เทียนหอมสีดำนะคะ อาจจะเหมาะสำหรับสาวๆซื้อให้หนุ่มๆหรือว่าหนุ่มๆซื้อไปจุดเองก็ได้กลิ่นหอมมาก ข้อความมีให้เลือกเยอะเลยนะคะ เนี่ยเลือกได้จะเป็นข้อความที่ซุกซนซุกซนหน่อย อันนี้สำหรับหนุ่มๆที่อยากซื้อให้สาวๆหรือสาวๆซื้อไปจุดเอง หรือแม้แต่กระทั่งซื้อไปเป็นของขวัญเพื่อนก็ได้อีกนะคะ โอเค ยังไงก็อย่าลืมมาสนับสนุนกันนะคะ มีอีกมากมายหลายแบบเลยใน Shopee ลิงก์อยู่ด้านล่างแล้วนะคะเพื่อนๆ
อย่าลืมกดติดตามนะคะ อ่อนๆ
ทำหน้าอ่อน <laughs> มีหลายคนบอกว่าหลงดวงตาเพราะฉันต้องใช้ดวงตาอ่อน อย่าลืมติดตามนะคะ แล้วก็ขอบคุณทุกคนเลยที่ดูโฆษณาให้จนจบด้วย แล้วเดี๋ยวยังไงเจอกันคลิปต่อไปนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราก็จะมีไพ่ใหม่ๆ มานำเสนอนะคะ เป็นไพ่ Affirmator ไพ่ Oracle ข้อความที่ช่องเราทำขึ้นมาเองนะคะ มันก็จะมีตอนนี้นะ มีทั้งหมด 3 แบบเลยนะคะ แบบแรก Unspoken Love Message เป็นไพ่ข้อความจากเขาคนนั้นถึงคุณนะคะ อันนี้จะเป็นฉบับภาษาอังกฤษนะ กล่องก็จะประมาณนี้เนาะ ไพ่สำรับนี้มีทั้งหมด 63 ใบนะคะ ข้อความก็จะเป็นประมาณนี้ เป็นภาษาอังกฤษ มี 63 ใบ ราคา 639 บาทนะคะ น่ารัก ฮะอันนี้ด้านหลังไพ่เนาะ ส่วนด้านหน้าก็จะมีข้อความประมาณนี้นะคะ แล้วก็สำรับที่ 2 นะคะ จะเป็น Let Love Lead Message Cards อันนี้เป็นด้านหลังนะคะ ด้านหลังกล่องก็คือการ์ดข้อความที่ประกอบไปด้วยความในใจจากเขาคนนั้นจำนวน 63 ข้อความใช้ประกอบในการเปิดไพ่ทาโร่หรือเพื่อความบันเทิง หรือดูกับเพื่อนฝูงอะไรก็ว่าไปเนาะ หน้ากล่องก็จะประมาณนี้นะคะ เป็นน้องเหมียว อันนี้ก็มี 63 ใบเหมือนไพ่ข้อความภาษาอังกฤษ แต่ว่า ข้อความภาษาไทยกับภาษาอังกฤษจะไม่เหมือนกันนะคะ ข้างในก็จะประมาณนี้ ข้อความจะประมาณนี้นะ63 ใบเหมือนกัน ขนาดเท่ากันด้วยนะคะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นด้านหลังไพ่ก็จะเป็นรูปน้องเหมียว ถือหัวใจ น่ารักน่ารัก ส่วนอีกสำรับหนึ่ง จะเป็น Mend and Move On Message Card ก็คือไพ่ให้กำลังใจหรือเป็นไพ่ข้อความจากจักรวาล แล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยากจะบอกคุณนะคะ Mend and Move On ก็คือไพ่ 365 วันของการรักตัวเอง คือการ์ดข้อความที่ประกอบไปด้วยความสร้างกำลังใจจากจักรวาลและสิ่งศักดิ์สิทธิ์จำนวน 63 ข้อความนะคะ ใช้ประกอบในการเปิดไพ่ทาโร่หรือเปิดเพื่อให้กำลังใจตัวเอง หรือเปิดดูกับเพื่อนๆก็ได้ด้วยเนาะ อันนี้ด้านหลังกล่องนะคะ ก็จะประมาณนี้ด้านหน้ากล่องก็จะเป็นรูป คนนอนกอดอยู่กับแมวเหมียวฟังเพลงใช้ชีวิตมีความสุขเนาะ แล้วก็ไพ่ก็หน้าตาจะประมาณนี้นะคะ ข้อความเป็นภาษาไทย ไพ่ทั้ง 3สำรับข้อความไม่เหมือนกันนะคะ ไม่เหมือนกันเลยทั้ง 3สำรับก็จะแตกต่างข้อความกันไป น่ารัก ราคาเท่ากันนะคะ 63 ใบราคา 639 บาทเท่ากัน ด้านหลังก็จะประมาณนี้เนาะ โอเคนะคะ ถ้าสนใจติดต่อไลน์ ทักมาเลยนะคะ สั่งซื้อได้เลยนะคะ แล้วก็ขอบคุณทุกคนเลยเนาะที่สนับสนุนกันมาโดยตลอด แล้วก็เดี๋ยวจะพยายามทำไพ่แบบใหม่ๆออกมา ตอนนี้กำลัง ทำไพ่ทาโร่อยู่แต่ยังไม่เสร็จ เดี๋ยวคิดว่าเร็วๆนี้คงจะมีออกมาให้ชมกันนะคะ ยังไงก็ขอบคุณมากๆนะสำหรับการสนับสนุน บ๊ายบายค่ะ